Capitalism: Better business for good life.
Capital City เพราะเมืองที่ออกแบบดีทำให้ธุรกิจเติบโต ถ้าเมืองออกแบบทางเท้าและการเดินเท้าที่ดี จะทำให้เศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของประชาชนดีขึ้นไปด้วยจริงหรือเปล่า พบกันอีกครั้งกับรายการ Capital City เมื่อเมืองที่ออกแบบดีทำให้คุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจของประชาชนในเมืองนั้นดีขึ้นตามไปด้วยนะครับ ณเวลานี้เราเห็นว่าในกรุงเทพเนี่ยรถติดเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็เราก็ข้างหนึ่งเราก็พยายามแก้ปัญหารถติด ก็อีกข้างหนึ่งเราก็พยายามส่งเสริมการเดินเท้า การใช้จักรยาน และระบบขนส่งมวลชนภายใต้คอนเซปต์ของ Green Transport แต่ว่ายานพาหนะแต่ละประเภทเนี่ยนะครับในหลักวิชาการเนี่ยมันก่อให้เกิด ผลกระทบทางเศรษฐกิจแตกต่างกันค่อนข้างมาก มีผลการศึกษาครับว่าย่านที่มีการเดินเท้าที่ดีเนี่ยมันทำให้คุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจดีขึ้นจริงๆ เป็นงานศึกษาของประเทศแคนาดาครับ เขาบอกว่า ยอดขายของในย่านที่คนเดินเท้าเป็นหลัก ไม่ให้รถยนต์ส่วนตัวเข้า จะมีมูลค่าทางเศรษฐกิจมากกว่าย่านอื่นๆที่ให้รถยนต์เข้าได้เนี่ยถึง4เท่า ไม่ใช่แค่ทางเศรษฐกิจอย่างเดียวนะครับ คุณภาพชีวิตก็ดีตามไปด้วย เพราะรายงานฉบับนั้นบอกว่ามันสามารถช่วยลดอาชญากรรมได้ถึง 30% เมื่อเทียบกับพื้นที่ประเภทอื่น และ คนที่อยู่ในย่านนั้นลดการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรได้ถึง 22% ทีเดียว ถามว่ามันมาจากไหนต้นทางมันเป็นอย่างไร ย้อนกลับไปก่อนครับว่า มนุษย์ของเราเนี่ยมียานพาหนะติดตัวมาตั้งแต่เกิดแล้วไม่ใช่มีรถยนต์ติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะครับ เรามีเท้าของเราซึ่งเป็นองค์ประกอบอวัยวะที่สามารถทำให้เราเคลื่อนที่ได้คือเรามียานพาหนะติดตัวมาตั้งแต่เกิดแล้ว แล้วเมืองสมัยก่อนครับที่ยังไม่มีเทคโนโลยีการเดินทางใดๆ มันก็ใช้การเดินเท้าเป็นหลักทั้งนั้นแล้วขนาดของเมืองก็แปรผันไปตามระยะหรือความสามารถของยานพาหนะเมืองยุคแรกนะครับเมืองเดินเท้าไม่มียานพาหนะอะไรเลยรัศมีของเมืองครับขนาดของเมืองเนี่ยประมาณ 2x2 ตารางกิโลเมตรแค่นั้นเกินนั้นไม่ได้เพราะว่าจะต้องเดินเท้าจากจุดหนึ่งไปถึงจุดหนึ่งแล้วทำธุระได้แล้วกลับบ้านก็คนเดินเท้านะครับประมาณกิโลนึงเนี่ยไปถึงติดต่อธุระปะปังทำงานทำการต่างๆแล้วก็เสร็จแล้วก็กลับมานอนที่บ้านได้ แต่ว่าพอเทคโนโลยีเปลี่ยนไปครับมีจักรยานเมืองก็ขยายขนาดใหญ่ขึ้นมียานพาหนะแบบมีเครื่องยนต์เมืองก็ขยายขนาดใหญ่ขึ้นมียานพาหนะแบบมีเครื่องยนต์ประสิทธิภาพสูงเมืองก็ขยายขนาดตาม ความสามารถของยานพาหนะตามขึ้นไปอีกนะครับแต่ว่าเมืองที่เดินเท้าไม่ได้หายไปไหนนะครับเราจะเห็นว่าเมืองที่มีลักษณะเดินเท้ายังอยู่กับเราเสมอมาครับ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพก็บริเวณเกาะรัตนโกสินทร์เชียงใหม่นะครับเกาะเมืองของเชียงใหม่ที่ในผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมก็ยังเป็นเมืองที่เกิดมาณเวลาที่การเดินเท้าเป็นยานพาหนะของประชาชนอยู่ แล้วมันสะท้อนอะไรออกไปอีกครับมันก็สะท้อนว่าบล็อกของเมืองชั้นในเหล่านั้นที่เป็นเมืองเดินเท้าเนี่ยมันถี่ เพราะว่าสี่แยกต่างๆมันต้องอยู่ใกล้กันเพราะว่ามันคือระยะเดินเท้าจะเปลี่ยนทิศทางมันก็อยู่ในระยะเดินเท้าใกล้ๆมาตรฐานปกติครับมันสะท้อนออกมาหลายๆอย่างการเดินเท้านะครับมาตรฐานของโลกอยู่ที่ประมาณ400ถึง800เมตร แล้วท่านเห็นระยะเดินเท้าเต็มไปหมดครับไม่ว่าจะเป็นบล็อกในเกาะรัตนโกสินทร์ขนาดของเมืองเชียงใหม่หรือแม้กระทั่งณวันนี้ระยะห่างระหว่างสถานีรถ BTS และ MRT 1สถานีเนี่ยที่ห่างกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ800ถึง 1,000 เมตร ทำไมครับมันคือ2ระยะเดินเท้าก็คือคนที่อยู่ตรงกลางระหว่าง2สถานีนะครับ เลือกเดินเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาจากบ้านตัวเองหรือจากอาคารที่ตัวเองไปติดต่อธุระเนี่ยสามารถเดินเท้าไปถึงสถานีได้เพราะ ตรงกลางพอดีก็จะได้ระยะ1ระยะเดินเท้าถ้าอยู่ใกล้กว่านั้นก็แคบกว่าระยะ1ระยะเดินเท้านะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องขึ้นรถเมล์ไปต่อรถ BTS หรือรถ MRT แต่อย่างใดมันถูกวางไว้ด้วยระยะเดินเท้าทั้งหมดนะครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันจำเป็นที่จะต้องมีการเดินเท้า ที่ดี เอ๊ะทำไมอ่ะก็มีรถยนต์ส่วนตัวมีขนส่งมวลชนมีอะไรต่างๆหมดแล้ว เชื่อไหมครับว่าในฐานะนักออกแบบเมืองแล้วก็สอนทางด้านนี้มาเนี่ยเวลาที่เราตรวจงานนิสิต ต่างๆเนี่ย เราก็จะบ่นเสมอว่านี่คุณไปเอารูปแบบของต่างประเทศมาใส่ไว้ในประเทศไทย เขาจะออกแบบปกติครับเห็นรูปกลางเมืองของเมืองนอกเนี่ยเดินกลางพลาซ่าหรือลานใหญ่ๆตากแดดตากฝนนะครับเพราะว่าประเทศที่พัฒนาแล้วในแถบซีกโลกเหนือเนี่ยแดดก็น้อยครับปีหนึ่งมีหน้าร้อน 1-2 เดือนเท่านั้นเพราะฉะนั้นในช่วงที่เขาออกมาข้างนอกได้เขาเต็มใจตากแดดยิ่งมาบ้านเรานะครับนอนอาบแดดจนคนผิวขาวตัวสีเดียวกับกุ้งเผาที่เรากินอะ เนาะแต่ว่าสำหรับบ้านเราเนี่ยนะครับถ้าออกแบบตามนั้นนะไม่มีใครเดินหรอกครับ ร้อนแล้วก็ตากแดดตากฝนเจอฝุ่นและอื่นๆแต่ว่าเมืองที่ใกล้เคียงกับประเทศไทยมากที่สุดแล้วก็ออกแบบเมืองเดินเท้าได้ดีเนี่ยคือประเทศสิงคโปร์ครับ ประเทศสิงคโปร์เนี่ยเขาพยายามทำทางข้ามทางลอดระหว่างอาคารแน่นอน เกาะเขาพื้นที่ถนนน้อยและต้องกันไว้ 30% 40% เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำเพราะเขามีปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำยิ่งพื้นที่ที่เหลือน้อยของเขาเนี่ยเขาพยายามใช้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดเส้นทางถนนเขาต้องใช้สำหรับรถยนต์แน่เพราะว่าพื้นที่มันน้อยแต่ว่าคนเดินเท้าเนี่ยเขาพยายามจะแยกออกไปครับมีทางข้ามทางลอดระหว่างอาคารให้ไปใช้เรื่องของ Universal Design ในอาคารก็คือลิฟต์บันไดเลื่อนที่อยู่ในอาคารแล้วก็ไม่ตากแดดตากฝนครับเพราะมีทางเดินมีหลังคาทั้งหมด แบบนี้ครับคือสิ่งที่คนไทยต้องการและสิ่งที่สิงคโปร์ได้จากเศรษฐกิจคืออะไรครับ การมีทางข้ามทางลอดของเขาแปลว่า เขามีชั้นล่างเพิ่มขึ้นครับ ร้านค้านะครับอาคารสำนักงานที่มีร้านค้าอยู่ข้างล่างศูนย์การค้าเนี่ยถามว่าค่าเช่าและลูกค้าที่มากที่สุดอยู่ที่ไหนครับ อยู่ชั้นล่างถูกไหมครับชั้นที่คนเดินเข้าถึงได้โดยตรงอ่ะ แต่ว่าการมีทางข้ามทางลอดแปลว่าคุณมีชั้นล่างเพิ่มขึ้นอีก2ชั้นคือทางข้ามเดินเข้ามาจากตึกอื่นเข้ามาที่ชั้นที่2ชั้นใต้ดินมีคนเดินเข้าข้ามทางลอดจากตึกอื่นมาสู่ชั้นใต้ดินแปลว่าตอนนี้คุณมีชั้นล่างหรือชั้นที่คนเข้าถึงได้โดยตรงเนี่ยได้ถึง3ชั้น ค่าเช่าที่แพงที่สุดคือชั้นที่คนเข้าถึงได้สะดวกสุดกลายเป็นว่าเขามีถึง3ชั้นทีเดียวที่สามารถที่จะมีร้านค้าที่คึกคักมากที่สุดในอาคารได้มันทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นอย่างชัดเจนและทำให้ คนสามารถที่จะเข้าถึงการจับจ่ายซื้อสินค้ารวมถึงเดินเชื่อมต่างๆได้อย่างเหมาะสมสิงคโปร์ไม่ได้จบแค่นั้นนะครับเมื่อปีที่แล้วเพิ่งเปิดเองครับ ทางจักรยานระหว่างอาคารจากเดิมเดินข้ามเดินลอดได้ตอนนี้มีทางจักรยานขี่ต่อกันได้แล้วเพราะฉะนั้นเขาส่งเสริมการเดินเท้า เป็นอย่างมากเพื่อทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนดีขึ้นทั้งเศรษฐกิจและการเดินเท้าก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงมากขึ้นด้วย เศรษฐกิจในภาพใหญ่เป็นอย่างไรนะครับมีการศึกษาเอาไว้เช่นกันครับว่า เทียบยานพาหนะ4ประเภทว่า คนที่ใช้ยานพาหนะประเภทนั้นเนี่ย ก่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจต่อตัวเองเลยนะเอาส่วนตัวเลยนะไม่ใช่ส่วนรวมเนี่ยมากน้อยแค่ไหนเขาไปคิดเอาพวก การลดการรักษาพยาบาล การที่มีเรื่องของสุขภาพกายที่ดีขึ้นการลดอุบัติเหตุการลดผลกระทบต่อส่วนรวมคือมลภาวะต่างๆเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเดินเท้าเนี่ยคุณน่ะได้เงิน9บาทต่อกิโล ก็คือ9บาทเนี่ยไปลดเรื่องของการเจ็บป่วย ลดความสูญเสียทั้งจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลและการขาดงานที่ทำให้คุณไม่สามารถทำงานได้ลด ความสูญเสียทางสุขภาพจิตเนื่องจากคุณเจ็บป่วยนะไม่ใช่เจ็บป่วยทางกายอย่างเดียวเพราะคุณเจ็บป่วยสุขภาพใจคุณก็ไม่ดีตามไปด้วยอะเนาะ นั่นแหละช่วยลดให้เราถึง9บาทคือเดินกิโลนึงเนี่ยเราได้คืนมาละ9บาทถ้าจักรยานครับแน่นอนจักรยานมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุมากกว่าเนาะ ชิ้นส่วนของรถจักรยานเนี่ยมันอาจจะผลิตด้วยวิธีที่ไม่ค่อยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมบ้างเนาะก่อให้เกิดผลกระทบต่างๆเพราะฉะนั้นจักรยานก็ยังได้อยู่นะครับแม้ว่าจะมีผลกระทบบ้างยังได้มา50สตางค์ครับต่อ1กิโล แต่ถ้าเป็นยานพาหนะแบบมีเครื่องยนต์แล้วครับคุณติดลบครับ คุณติดลบทั้งจ่ายค่าโดยสารจ่ายค่าซื้อมันมาเพราะมันแพงอะเนาะแล้วก็จ่ายผลกระทบต่อส่วนรวมมลภาวะค่าประกันความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุการเจ็บป่วยและอื่นๆความเครียดต่างๆนะครับขนส่งมวลชนเนี่ยคุณเสีย25บาทต่อ1กิโล รถยนต์ส่วนตัวเนี่ยคุณเสียไป46บาทต่อ1กิโลเพราะไม่ใช่เสียค่าน้ำมันครับเสียค่ารถเสียค่าประกันเสียต่อส่วนรวมมลภาวะรถติดแย่งคนอื่นเดินทางและอื่นๆอีกมากมายคุณเสีย46บาทต่อ1กิโล ดังนั้นณเวลานี้ในโลกบอกว่าไม่ใช่ส่งเสริมการเดินเท้าตะพื้ตะพือนะครับเขาบอกว่าในพื้นที่ชั้นในของเมืองที่มีกิจกรรมหนาแน่นสูงเนี่ย การเดินเท้าการขี่จักรยานและขนส่งมวลชนต้องเป็นพระเอก เพราะบริเวณนั้นเหตุผลตรงไปตรงมาครับเป็นศูนย์กลางเมืองมีกิจกรรมหนาแน่นมากถ้าปล่อยให้รถยนต์ส่วนตัวเข้ามา วิ่งเดินทางได้เป็นหลักเนี่ยถนนมันไม่พอหรอกครับรถติดตายแต่ว่าเดินเท้าขี่จักรยานและขนส่งมวลชนต่อ1คนมันใช้พื้นที่นิดเดียวแบ่งพื้นที่ออกเป็นย่อยๆได้เยอะมากลองคิดดูครับว่าตัวเราเองเนี่ยขนาดหัวไหล่ของเราเนี่ยก็คือกว้างที่45เซนติเมตรมาตรฐานแต่ว่าเวลาเดินเนี่ยต้องออกแบบไว้ที่60เซนติเมตรเพราะคุณต้องถือของบ้างแกว่งแขนบ้างแต่รถยนต์นะครับคุณขนาดเท่าไหร่หน้ากว้างประมาณเมตร60เมตร80ยาว4เมตรกว่าเนี่ยคุณนั่งอยู่คนเดียวเพราะว่ารถยนต์ส่วนตัวส่วนใหญ่ครับ นั่งคนเดียวครับมาตรฐานของโลกรถยนต์ส่วนตัวคันหนึ่งนั่งที่ 1.2 คนเพราะว่านานๆทีจะมีคนมานั่งด้วยหรือว่านั่งเกิน3คนขึ้นไปเนี่ยน้อยมากๆเลยดังนั้นมันกินพื้นที่น้อยกว่าเยอะๆส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมน้อยกว่ากันเยอะๆและส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยกว่ากันเยอะๆแต่สิ่งที่เราคงต้องคิดก็คือว่าไอ้การเดินเท้าเนี่ยมันมีข้อจำกัดคือเดินไกลไม่ได้นะแบกของหนักก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เมืองต้องออกแบบคือทำให้คนเดินเท้าสะดวกที่สุดไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่กันไม่ให้รถยนต์ส่วนตัวเข้าเพื่อให้เดินเท้าสะดวกปลอดภัยนะครับหรือว่าแม้กระทั่งว่าการที่ให้สิทธิพิเศษในการข้ามถนน ในโลกนะครับเรื่องปกติเลยในพื้นที่เดินเท้าเนี่ย รถยนต์ส่วนตัวเข้าไม่ได้หรือถ้าเข้าได้ต้องให้คนเดินเท้าไปก่อน ใครมาชนคนเดินเท้าในเขตพื้นที่ชั้นในตรงนี้ที่ส่งเสริมคนเดินเท้าเป็นอันดับแรกถ้าเป็นต่างประเทศพัฒนาแล้วนะครับ คุณจะไม่ได้ขับรถอีกเลย และคุณจะต้องจ่ายเงินเลี้ยงคนที่คุณชนเขาเนี่ยไปตลอดชีวิตเพราะตรงเนี้ยคนเดินเท้าเป็นพระเอกแต่บ้านเราเป็นไงครับ บ้านเรากลางเมืองนะครับคนเดินเท้าต้องปีนสะพานลอย ไม่เคยเข้าใจว่าขาของมนุษย์คือยานพาหนะที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดแต่อ่อนแอที่สุดตามไปด้วยประสิทธิภาพสูงคือมันให้บริการแบบ door to door ก็คือคุณออกจากประตูบ้านเนี่ยคุณเดินด้วยเท้าไปถึงประตูจุดหมายปลายทางโดยไม่ต้องเปลี่ยนยานพาหนะ เพราะมันสะดวกที่สุดแล้วจุดตายของการเดินทางของมนุษย์เนี่ยคือเวลารอเปลี่ยนยานพาหนะความยากลำบากในการเปลี่ยนยานพาหนะเดินเท้าเนี่ยดีที่สุดแล้วแต่มันเดินทางได้ในระยะใกล้ปีนข้ามไม่ได้ เปลี่ยนระดับมากไม่ได้ถ้าไม่มีเครื่องกลมาช่วยเช่นลิฟต์และบันไดเลื่อนก็ลำบากเนาะ แต่จุดที่ประเทศไทยกรุงเทพมหานครและเมืองใหญ่อื่นทำผิดพลาดที่สุดคือการมีสะพานลอย และสะพานลอยที่แย่ที่สุดอยู่ที่ไหนรู้ไหมครับ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เพราะว่าบริเวณนั้นซีกหนึ่งคือกลุ่มโรงพยาบาลครับ โรงพยาบาลเมื่อก่อนชื่อโรงพยาบาลหญิงโรงพยาบาลเด็กณวันนี้คือโรงพยาบาลราชวิถี ผมผ่านตรงนั้นทีไรผมพบทุกครั้ง ก็คือคนข้ามจากฝั่งโรงพยาบาลพระมงกุฎ มาที่โรงพยาบาลราชวิถีตรงอนุสาวรีย์เนี่ยแหละครับ แต่ว่าเป็นคนแก่หรือผู้ป่วยที่ปีนสะพานลอยไม่ไหวเขาทำไงครับเขาข้ามถนนใต้สะพานลอย คุณอยู่ในบริเวณที่เป็นโรงพยาบาลมีคนเจ็บป่วยเป็นจำนวนมากร่างกายเขาไม่ไหวแต่คุณบอกว่าถ้าเขาจะมาตรงนี้จากอีกซีกหนึ่งเขาต้องขึ้นสะพานลอย แล้วสุดท้ายเขาขึ้นไม่ไหวครับเขาก็เดินข้างใต้ แล้วเคยมีคนโดนรถสองแถวชนตายมาแล้วนะครับตรงนั้น แต่เราไม่เคยคิดครับว่าบริเวณนี้คือบริเวณกลางเมืองนะอนุสาวรีย์เดินเท้าต้องเป็นอันดับแรกต้องเดินบนดินและบริเวณที่มีคนเจ็บป่วยคนขึ้นไม่ไหวทั้งนั้น เราไม่ได้ส่งเสริมการเดินเท้าอย่างจริงจังครับแล้วเราก็คิดว่าอ้าวก็ คนเจ็บป่วยก็แก้ปัญหากันไปทำไมไม่มีญาติมาส่งล่ะทำไมไม่มีญาติขับรถมาส่งล่ะ ซึ่งในเมืองเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่ว่าการออกแบบทางเท้าที่ดีครับผมยกตัวอย่างถนนสีลมที่ทุกท่านคงเคยเห็นนะครับว่าได้รางวัล ทางเท้าที่ดีอยู่ใน World Class นะครับได้รับรางวัลของประเทศจีนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยการออกแบบเนี่ยมันเห็นรูปแบบของทางเท้าที่ดีเป็นบทเรียนที่ดีครับทางเท้าที่ดีไม่ใช่แค่มีทางเท้าครับ ทางเท้าที่ดีต้องมีส่วนหนึ่งสำหรับโครงสร้างพื้นฐาน ท่อไฟฟ้าท่อประปาท่อบำบัดน้ำเสียเสาไฟส่องสว่างเนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญ ที่จะต้องอยู่บนทางเท้าจะมีไฟเข้าอาคารไฟส่องถนนท่อน้ำประปาสำหรับอาคารข้างๆท่อน้ำเสียจากอาคารข้างๆและท่อระบายน้ำเสียจากถนนนะล้วนแต่อยู่บนระดับเดียวกันหรืออยู่ใต้ทางเท้าทั้งนั้นอันนี้เรื่องปกติครับ แต่เขาจะวางฝาท่อวางเสาไฟ วางต้นไม้นะองค์ประกอบที่ให้ความร่มรื่นกับทางเท้าเนี่ยเอาไว้ที่ขอบบริเวณที่ติดกับ ช่องทางของรถยนต์ส่วนตัว หรือยานพาหนะที่มีเครื่องยนต์ทั้งหลาย แล้วให้ตรงนี้ไม่ให้คนไปเดินนะครับให้ต้นไม้ให้เสาไฟให้ฝาท่อต่างๆเนี่ย เป็น buffer zone ทำให้คนเดินเท้าเนี่ยปลอดภัยระยะประมาณ 60-80 เซนเนี่ยรถจะฉลับขึ้นมาก็ยังไม่ชนคนเดินเท้าเนอะแล้วก็ยังเป็นให้ร่มเงากับการเดินเท้าด้วยและ ไอ้ระบบสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยเวลาซ่อมบำรุงเนี่ยก็ซ่อมง่ายเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วต้องใช้เครื่องมือเครื่องจักรเนอะก็เอารถ ใหญ่เนี่ยนะครับที่มีเครื่องจักรเนี่ยมาจอดตรงนั้นแล้วก็ซ่อมในพื้นที่ที่ติดกับ พื้นผิวการจราจรได้เลยแต่ถามว่าทางเท้ากว้างเท่าไหร่ครับเฉพาะช่องทางเดิน ปกติครับมนุษย์เราเนี่ยต้องการพื้นที่60เซนในการเคลื่อนที่ดังนั้นเวลาออกแบบทางเท้าเนี่ยจะให้ทางช่องทางในการสัญจรกว้างเท่าไหร่เนี่ยก็คือกว้างเท่ากับ จะเดินเรียงหน้ากระดานกันเท่าไหร่ก็คือเอา60คูณไปเรื่อยครับ ถ้าบอกว่า2คนคนเดียวคงไม่ได้เนาะต้องเดินอย่างน้อย2คนเพื่อให้สวนกันได้เพราะฉะนั้นช่องทางในการสัญจรสำหรับเดินเท้าที่เคลียร์ไม่มีอะไรมากีดขวางเลยเนี่ย เมตร 20นะครับถ้า3คนก็เมตร 80 4คนก็2เมตร 40ตามไปเรื่อยครับตามนั้นมาตรฐานปกติเลยครับและที่สำคัญครับ จะต้องไม่ปีนขึ้นปีนลง ทางเข้าออกของอาคารที่สีลมทำเนี่ยก็คือยกระดับไอ้ทางเข้าออกที่ปกติเนี่ย มุ่งรถเป็นหลักครับรถไม่ต้องปีนเลี้ยวเข้ามาก็อยู่ในระดับเดียวกับ พื้นผิวของตัวของถนนที่รถวิ่งเลยเนี่ยเรายกระดับหมดเลยครับ เพื่อให้คนเดินเท้าเนี่ยสะดวกที่สุด รถมันจะต้องปีนขึ้นก็มันมีเครื่องยนต์นี่ครับก็ให้มันปีนขึ้นมาสิแต่คนเดินเท้าเนี่ยคนเข็นรถเข็นเด็กคนพิการเนี่ยเขาไม่มีเครื่องยนต์นี่ก็ให้เขาเดินราบที่สุดเพราะรถเข้าอาคารต้องช้าอยู่แล้วเนอะจะค่อยๆปีนขึ้นก็เรื่องของคุณนะเนอะนี่คือการส่งเสริมการเดินเท้าที่ดีและไม่ใช่แค่นั้นครับ สีลมก็เป็นต้นแบบอีกอันหนึ่งที่เอาทางลงของ รถ BTS เนี่ยที่เคยเกะกะทางเท้าหลายๆคนคงอึดอัดเนอะเหลือแค่เมตรเดียวเท่านั้นอ่ะเพราะว่าบันไดลงเนี่ยมันกว้างเพื่อจะรองรับคนจำนวนมากได้นะเหลือทางแค่เมตรเดียวเนี่ยเราไปตกลงกันจนเสียบเข้าไปในอาคารได้ครับ เสียบเข้าไปในอาคารได้เนี่ยแน่นอนทางเท้าที่เคยแออัด หรือแคบเพราะว่ามีไอ้บันไดขึ้นลงเนี่ยมาขวางอยู่ก็หายไปแล้วเดินบนทางเท้าสะดวกถามว่าตัวอาคารได้ตัวอาคาร happy มากเลยครับเพราะว่าที่ผมบอกเหมือนประเทศสิงคโปร์ครับได้ชั้นล่างเพิ่มมาอีกชั้นหนึ่งอ่ะ ปรากฏว่าชั้น2เขาสามารถเรียกค่าเช่าได้แพงขึ้นครับเพราะว่าเขามีชั้นล่างที่มี traffic หรือคนเดินเท้าจำนวนมากเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกชั้นหนึ่ง นั้นสิ่งที่เราคงต้องทำความเข้าใจก็คือ การเดินเท้าเนี่ยคือองค์ประกอบสำคัญมากๆของเมืองโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีความหนาแน่นสูง มันก่อให้เกิดอรรถประโยชน์ทางเศรษฐกิจมากมายลองคิดดูนะครับ สิ่งที่ มนุษย์เราไม่ค่อยพูดถึงแต่ในวงการวิชาการด้านการพัฒนาเมืองพูดถึงมากๆคือการเดินเท้าคือการ สร้างความเท่าเทียมกันทางเศรษฐกิจทุกคนอาจจะงงเอ้ยการเดินเท้าสร้างความเท่าเทียมกันทางเศรษฐกิจได้อย่างไร ยานพาหนะ ยิ่งช้าเท่าไหร่เนี่ยคุณยิ่งเห็นเมืองละเอียดถูกไหมครับอันนี้ง่ายๆคุณเดินช้าคุณเห็นสองข้างอะละเอียดขึ้น เวลาคุณเดินเท้าเนี่ยสิ่งที่ไปได้กับคุณคือตึกแถวหน้ากว้าง4เมตรเนี่ยทุก4เมตรคุณอ่านเห็นมันละเอียดถูกไหมครับ พอเห็นละเอียดปุ๊บก็แปลว่าร้านค้าต้องการพื้นที่แค่หน้ากว้าง4เมตรก็ขายได้แล้วคนตัวเล็กตัวน้อยที่มีเงินไม่มากนักก็สามารถเช่าหรือซื้อพื้นที่ขนาด4เมตรหน้ากว้าง4เมตรเนี่ยเพื่อขายได้และต้องการแค่ชั้นล่างคนข้างบนก็อยู่ได้ ศูนย์กลางของเมืองทุกประเทศครับเป็นบ้านแถวห้องแถวแบบนี้ทั้งนั้นคุณไปดู เมืองนอกทั้งหลายที่คุณไปเที่ยวเมืองโบราณเมืองประวัติศาสตร์ก็อยู่แบบนี้ทั้งนั้นเพราะการเดินเท้ามันทำให้เศรษฐกิจแต่ละช่องแค่4เมตรเนี่ยสามารถมีร้าน1ร้านได้หมดแต่ถ้าคุณขับรถครับ คุณขับรถปุ๊บต้องหน้ากว้าง30เมตรนะคุณถึงจะอ่านมันออก เพราะมันเร็วเนอะรถมันเร็วคุณไม่เห็นหรอกหน้ากว้าง4เมตรแต่ต้องหน้ากว้างตึกใหญ่เนี่ยขนาด4เมตรมีป้ายตัวอักษรเบ้อเร่อมีสีต่างๆเนอะแบรนด์ยี่ห้อนี้ตัวใหญ่มากแล้วหน้ากว้างอย่างน้อย30เมตรถึงจะอ่านมันออกใครมีปัญญาไปซื้อพื้นที่หน้ากว้าง30เมตรมาตั้งร้านค้าครับก็ต้องเป็นรายใหญ่เท่านั้นที่จ่ายไหวแล้วพอรายใหญ่ปุ๊บเขาก็ต้องขายของหลากหลายตามไปด้วยเพื่อคุ้มราคาคนตัวเล็กตัวน้อยก็ตายหมดไงครับ เพราะฉะนั้นในโลกนะวันนี้เขาบอกว่าการเดินเท้าเนี่ยคือการสร้างความเท่าเทียมกันและทำให้เศรษฐกิจมันกระจายไปมากกว่ากระจุกอยู่กับรายใหญ่เท่านั้นหลายๆเมืองครับถึงขั้นบอกว่า ค้าส่งเนี่ยอยู่ในเมืองไม่ได้ประเทศไทยก็มีกฎหมายค้าปลีกค้าส่งนะครับไม่ให้ร้านขนาดใหญ่ค้าส่งเนี่ยเข้ามาอยู่ในพื้นที่เมืองเพื่อให้ค้าปลีกเนี่ยมันสามารถรอดอยู่ได้ในเขตพื้นที่ที่มีความหนาแน่นสูง เพราะฉะนั้น การเดินเท้าแน่นอนข้างหนึ่งชัดเจนครับว่าทำให้สุขภาพเราดีขึ้นทำให้เราประหยัดทำให้เราเข้าถึงอะไรต่างๆได้สะดวกมากขึ้นไม่ต้องพึ่งพายานพาหนะแบบมีเครื่องยนต์ลดมลภาวะทางอากาศลดมลภาวะทางเสียงและอื่นๆอีกมากมายแต่อีกข้างหนึ่งครับมันดีต่อเศรษฐกิจเมืองจริงๆงานวิจัยที่ผมเล่าให้ฟัง4เท่าของรายได้ที่เกิดขึ้นในย่านเดินเท้ากับย่านที่ยานพาหนะประเภทอื่นเรื่องของขนาดพื้นที่ที่ผมเล่าให้ฟังแล้วความละเอียดของเมืองทำให้เศรษฐกิจของคนตัวเล็กตัวน้อยอยู่ได้แต่ไม่ได้หมายความว่ากรุงเทพ 1,500 ตารางกิโลเมตรต้องเป็นการเดินเท้าทั้งหมดเมืองเชียงใหม่ใหญ่ๆต้องเป็นการเดินเท้าทั้งหมดนะครับแต่มันต้องมีพื้นที่ที่ทำให้เดินเท้าคือ first priority และไม่เกิดปัญหาอย่างอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกับโรงพยาบาลที่ผมเล่าให้ฟัง แล้วเราจะอยู่กับยานพาหนะทุกประเภทใช้มันเป็นประโยชน์กับเราได้อย่างมีประสิทธิภาพและลดผลกระทบทางด้านลบกับมันได้ดีขึ้น วันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้กับการเดินเท้าที่ดี ทำให้เศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของประชาชนดีขึ้นนั่นเอง แล้วพบกันใหม่กับรายการ Capital City เมื่อเมืองที่ออกแบบดีทำให้เศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของประชาชนดีตามไปด้วย สวัสดีครับ